ค่ะสวัสดีค่ะ สมาชิกที่รักการปลูกทุกท่านค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ มันจะเฉอะแฉะนิดหน่อยแต่ว่า แดดมันไม่แรงนะคะ ฤกษ์งามยามดีมากๆเลยจะพาชมสวนนะคะ วันนี้ หลังจากที่ ถ้าใครได้ติดตามเนาะจากที่เดินทางย้ายมาอยู่กับพ่อกับแม่อยู่บ้านเดิมอยู่ยเอ่อ มหาสารคามนะคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ยโสธรเพื่อดูแลพ่อแม่ มาทำสวนเกษตรผสมผสานนะคะ เอ่อตั้งแต่เดือนตุลาคม อ่าดูสิเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยว่าไม่มีแดดนี่แดดออกซะละ โอเคมามาหุบๆเนาะ มาตั้งแต่เดือนตุลาคมนะคะ ตอนนี้มิถุนายนหกหก ก็นับดูคร่าวๆแล้วได้ประมาณ เก้าเดือนนะคะ อยู่มาอยู่ที่นี่ทำเกษตรผสมผสาน แล้วก็ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ส่งออนไลน์ด้วย ขายตาม หมู่บ้านด้วยนะคะ ทั้งพืชผักสวนครัว เน้นเป็นพืชผักสวนครัว แล้วก็มี เลี้ยงเป็ดไก่ พ่อก็เลี้ยงควายด้วย เลี้ยงตอนนี้มีเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะคะ ทำเพิ่มเยอะเลย เดี๋ยวจะพาชม ให้ดูให้รอบสวนเลยนะคะวันนี้ พื้นที่ ตามที่เคยบอกเนาะอยู่จังหวัดยโสธร ใช้เนื้อที่ในการทำสวน จริงๆเป็นสวนผสมผสานจริงๆเนี่ยอยู่ราวสามไร่นะคะไม่รวมกับทุ่งนาเนาะเพราะบางบางส่วนพ่อก็ทำ นาข้าวด้วยอันนี้เราไม่นับรวมช่วงนี้เป็นฤดูการทำนาค่ะ ที่สวนที่ไม้ประดับก็จะเป็น พวกฤาษีผสมแบบนี้นะคะสีสันต่างๆเราจะส่งออนไลน์ส่ง ให้ลูกค้า เอฟ ซี ที่ต้องการเอาไปปลูกเอาไปตกแต่งสวน แบบอีกบ้างอย่างนี้ก็มีบริการส่งนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีเพิ่มเป็น คุณนายแหวนเพชรเป็นอีกตระกูลหนึ่ง เนี่ยที่บานสะพรั่งเลยตอนเนี้ย เป็นเหมือนคุณนายตื่นสายค่ะแต่ว่าข้อดีของเขา จะแตกต่างจากคุณนายตื่นสายนิดนึงก็คือเขาจะบานตั้งแต่เช้ายันค่ำเลย อ่าพวกแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายเนี่ยพอบ่ายๆเขาก็จะหุบ แต่ตอนนี้ไม่หุบเลยนะคะ ไอ้เจ้าเนี้ยยันเย็นเลย ดูนะคะเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้เขาจะเรียกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะตัวนี้บ่ายๆเขาจะหุบละ เนี่ยคุณนายแหวนเพชรก็จะมี มีเกสรตรงกลางนี่ก็จะหุบช้า เนี่ยดอกใหญ่ฟูมาก เหมือนหัวแหวนเนาะก็เลยเรียกคุณนายแหวนเพชร นี่ค่ะ ที่สวนมี อยู่ราวสิบสีนะคะ นี่พาชมข้างหน้าบ้านก่อนนะคะในสวนหน้าบ้านโรงรถ สวยงามมาก ชอบปลูกก็ปลูกเป็นหลากหลายเลย แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยจะจะต้องดูแดดจัดนะคะ ถ้าอยู่ในร่มจะไม่ค่อยมีดอกเนาะ ไปแล้วเข้าไปดูในสวนในสวนนั้นนะคะ ในสวนก็ยังคงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือปลูกต้นไม้มากขึ้น มีหลายซอกหลายซอย ชอบตกแต่งเนาะ ต้นพริกพริกช่วงนี้ราคาแพงมากนะคะ เก็บจนโตไม่ทันเลย ต้องทำหลายๆที่หลายๆสวนเก็บสลับสับเปลี่ยนกัน ช่วงนี้พริกพวกนี้โลละร้อยกว่าบาทแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในสวนในสวนของบ้านของตากับยายของพ่อกับแม่นะคะ นี่นี่เป็นกระท่อมน้อยของพ่อกับแม่ อันนี้มีต้นมะกรูด มะกรูดกำลังออกลูก เก็บไปขายทุกวันค่ะพวกเนี้ยลูกค้าก็ชอบซื้อ อันนี้เป็นภูภูสีทองชอบอยู่ในร่ม มะกรูดอีกต้นหนึ่ง ปลูก จากเมล็ดนะคะ จะลูกจะดกดี นี่ค่ะ ที่เห็นเห็นนี่คืออิ๋วทำคนเดียวทั้งหมดนะคะทำคนเดียวทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป อันนี้เพกา เพกากำลังออกลูก เพกาพันเตี้ยนะคะกำลังออกลูกเก็บได้ขายทุกวันไปอันนี้เราเข้าสู่ส่วนของสวน สวนเกษตรพืชผักสวนครัวกันนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนก็จะรกสักหน่อยนึง เอาดาหญ้าคนเดียวจะไม่ไหวเอา อันนี้หน้าฝนเราเตรียม เราจะมีโรงเรือน โรงเรือนที่เป็นหลังคาผ้าใบนะคะ เราจะได้ปลูกได้ ถ้าเราไม่มีหลังคาแบบนี้ เราจะไม่สามารถปลูกอะไรได้เลย เพราะว่าตรงนี้น้ำมันจะขังแฉะมาก ก็จะเป็นปลูกเป็นพวกไม้ที่แบบว่าอายุยืนหน่อยอย่างเงี้ย อย่างพวกกะเพราโหระพาอย่างเงี้ยได้อยู่นะคะ ในในโรงเรือนแม่เขาลงหอมแบ่งไว้นะคะ หอมแบ่งแล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็ชีจีนชีลาว ปลูกรวมๆกันไป ส่วนอันนี้จะเป็นคลองระบายน้ำในสวนนะคะ อิ๋วก็ขุดเอง ขุดเองแล้วก็เอาจอกแหนมาลง มีแหนแดงแล้วก็ผักกระแยงด้วยนะคะ นี่ทำระบายออกลงไปทุ่งนาค่ะ เพราะว่าเอ่อน้ำมันจะขังต้นไม้พวกเนี้ย เนี่ยพวกโหระพาเนี่ยถ้าไม่ทำแบบนี้ไม่ไม่รีบทำตกลงคลองไปไวๆอย่างนี้ปลูกอะไรไม่ขึ้นเลย เนี่ยมะละกงมะละกอตายหมดแน่ๆอยู่ก็เลยคิดหาวิธีระบายน้ำออกจากสวนให้ไวที่สุดนะคะ อันนี้เป็นซุ้มแฟง แฟงก็กำลังออกลูก อันนี้อิ๋วปลูกเป็นแฟงหอม ใช้ค้างเก่า เป็นค้างเก่าของมะระจีนนะคะ ส่วนข้างล่างเนื้อที่มันว่างก็ทำเป็น เรือนเพาะชำนะคะ นี่กำลัง ชำน่นนี่ไว้ เยอะอยู่เหมือนกัน อันนี้แฟงหอม กำลังได้ชื่นใจ แต่ลูกยังไม่ดกมากนะ ข้างในเป็นป่ากล้วย เดี๋ยวพาดูสะพาน สะพานในสวนอิ๋วใช้เป็นข้างล่าง ข้างล่างจะเป็นทางระบายน้ำไปทุ่งนานะคะ ก็ไปสู่ตรง ทำครัวข้างในนะคะ มีหลายซอกหลายซอยนิดนึง <laughs> พอดีชอบ ชอบสวยงาม ชอบสวยงามทำสวนก็ต้องสวยงามด้วย อีกอีกหน่อย มะละกอนี่อีกหน่อยเราก็จะอยู่แบบยั่งยืนแล้วนะคะ ปลูกครั้งเดียวเราก็จะเก็บ ขายได้ตลอด ตอนนี้กำลังออกลูก วนเวียนจนงงแล้ว <laughs> อันนี้ผักแพรวนะคะ อันนี้ผักหวานบ้าน ผักหวานบ้าน ไม่ค่อยได้ขายค่ะ เพราะเก็บเก็บกิน <laughs> งามไม่ทันชอบกินแกงหน่อไม้ ไปอีกสวนต่อนะคะ อันนี้เป็นบ่อปลาของพ่อนะคะ เราก็จะปลูกมะเขือข่า ตอนนี้ลงมะพร้าวกับกล้วย แล้วก็ สันอีกข้างก็เป็นพริกนะคะ พื้นดินมันไม่ค่อยดีค่ะ ดินมันเป็นดินก้นบ่อนะคะ ก็เลยเอากล้วยมาลงก่อน มีทั้งหมดสามบ่อนะคะ สามบ่อ ตอนนี้ที่แรกลงเลี้ยงปลาดุกให้นี้สู้ เบื่อต้องควักตังซื้ออาหาร ไม่หวาดไม่ไหวเลยพ่อก็เลยเปลี่ยนเอาปลาธรรมชาติมาลงนะคะ จับปลาอะไรได้ก็เอามาลงเลี้ยง เดี๋ยวแวะดูนี่ อันนี้ อันฝั่งนี้เป็นกะเพรานะคะ เราจะแยกจากปลายทางโน้นเป็นโหระพา ปลายทางนี้เป็นกะเพรานะคะ เดี๋ยว ลงนี่หรือไปทางไหนดี เอาไปทางป่าไผ่ก่อนดีกว่านะคะ รอบคันบ่อจะมีทั้งข่าทั้งตะไคร้ให้ขุดได้ได้ขายขายได้ทุกวันนะคะ อันนี้ แม่เขาเอาหมากมาลงไว้ด้วย หมาก น้อยนา มีมีถั่วแฮด้วยนะ เคยกินบ่ ทางอีสานชอบเอามาตำนะคะ อันนี้กระท่อมน้อย อันนี้มะนาวค่ะ มะนาวเก็บขายทุกวันเลย <laughs> แทบจะไม่มีลูกให้เก็บแล้ว อ่า ทีนี้เรามาสวนไผ่ค่ะ อันนี้เป็นไผ่กิมซุงนะคะ ไผ่กิมซุงอิ๋ววางแผนไว้ก่อนที่จะมาอยู่ ปลูกไว้